สวัสดีค่ะทุกๆคนนะกลับพบกับแม่หมอนะคะในคลิปแบบ random นะจ๊ะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเจอกันในหัวข้อที่ว่า คำพูดครั้งสุดท้ายของคุณนะคะที่ได้พูดกับเขานะหลังจากที่ตัดสินใจแยกทางกันจบกันนะคะคำพูดไหนของคุณที่ทำให้เขาเจ็บปวดที่สุดอ่ะมาค่ะวันนี้เราจะลองมาเปิดพลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะความคิดของเขาเนี่ยคำพูดใดของคุณนะคะที่ทำให้เขารู้สึกแบบโอ้โหจี๊ดเลยเจ็บปวดหัวใจขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะก็มาลองฟังเนาะมาลองฟังดูนะคะว่าใช่เรื่องราวของเราไหมนะคะนี่เป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมไม่อินไม่ซีเรียสนะจ๊ะ อย่าไปตัดสินใจว่าเป็นเรื่องราวของเรา 100% จนกว่าจะมาดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะอ่ะคุณได้ The Devil ว้าว คุณได้ The Devil ดูซิว่าคุณพูดอะไรกับเขานะ Temperance Eight of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Swords แล้วก็ Two of Wands นะคะสองไม้ อ่ะเรามาดูกันซิคำพูดของโอ้ใต้สำรับนะคะเป็น The Tower แน่นอนก็ค่อนข้างที่จะตอนจบกันก็มีบางคนที่จบกันก็ค่อนข้างแบบรุนแรงนะมีบางคนทะเลาะกันรุนแรงฟาดฟันเชือดเฉือนทางด้านของอารมณ์ อ่ะ มาดูซิคำพูดไหนของคุณนะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยเจ็บปวดที่สุด แม่หมอว่าชาวแรนดอมนี้นะคะมีคนพูดว่าเดี๋ยวฉันจะไปเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันจะไปเริ่มต้นใหม่ฉันคิดว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องได้เจอคนที่ดีแบบเธอแน่ๆเลยอะไรเงี้ย ฉันยินดีที่จะห่างกับเธอยินดีที่จะได้แยกทางจากเธอแล้วก็แทบรอไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันต้องมีคนพูดแบบนี้แน่ๆเลยแล้วก็มีคนนะคะที่บอกกับเขาว่า เธอเนี่ยมันเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เธอเนี่ยมันเป็นคนที่ เชื่อถือไม่ได้ไม่ใช่คนจริงใจคนโกหกหลอกลวงเอาคำพูดหวานๆเนี่ยนะคะเที่ยวมาหลอกล่อคนอื่นให้เชื่อใจแล้วสุดท้ายเธอก็เป็นอย่างเงี้ยเธอมันเป็นคนที่คบไม่ได้เชื่อถือไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีอะไรดีสักอย่างนึงเลยภายนอกเหมือนดูดี แต่สิ่งทุกๆอย่างทุกๆการกระทำนั่นก็คือหวังผลประโยชน์ทั้งนั้นหวังแต่ประโยชน์เข้าตัวเองอะไรเงี้ยเหมือนบางคนก็มีการพูดประชดเหมือนแบบว่า มีบางคนที่คุณอาจจะฐานะดีกว่าเขาหรืออะไรเงี้ยหรือมีในเรื่องของเงินทองคุณอาจจะที่ผ่านมา support ดูแลช่วยเหลือในด้านเงินทองอะไรแบบนี้มาเขาก็เลยแบบว่าพูดเหมือนประชดนะเนาะพูดเหมือนประชดไปว่าเนี่ยถ้าฉันไม่มีเงินเธอคงไม่อยู่กับฉันสินะอะไรเธออยู่กับฉันก็เพื่อเงินเพื่อผลประโยชน์สินะคนอย่างเธอคงไม่รักใครจริงหรอกคงมีแต่เรื่องแบบว่า อยู่กับฉันก็คงจะคิดแต่เรื่องผลประโยชน์ตัวเองคิดแต่เรื่อง18บวกเท่านั้นสินะอะไรประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยคำพูดประมาณนี้นะคะที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขาแบบฟังแล้วรู้สึกแบบเจ็บจี๊ดนะคะแล้วก็ปวดใจเป็นอย่างมากเลยนะคะยิ่งคำพูดว่าหวังอยู่กับคุณเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเจ็บปวดเป็นอย่างมากซึ่งบางทีเขาอาจจะหวังจริงหรือไม่จริงก็ได้แต่ว่าเขาก็ รู้สึกแบบว่า ทำไมตลอดเวลาที่อยู่กับคุณมาแบบเนี้ยมันไม่มีอะไรดีเลยเหรอคือท้ายที่สุดแล้วอะสิ่งที่คุณพูดออกมาจากใจอะก็คือคุณนะมองเขาแบบนี้จริงๆเหรอคิดว่าเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆเหรอไม่ได้มีอะไรดีๆสำหรับคุณเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งโดยเฉพาะคำที่ว่าแหละจะไปเริ่มต้นใหม่ยินดียินดีห่างโดยฉันตัดกับเธอแบบว่าเด็ดขาดเลยตัดแบบแน่วแน่ตัดแบบจริงๆเลยอะไรเงี้ยฉันจะไม่อยู่กับเธอยินดีฉันยินดีเริ่มต้นใหม่และห่างกับเธอได้แน่นอนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนจะแบบว่าทำให้เขารู้สึกว่าตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาคือเธอไม่มีเยื่อใยให้ฉันเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยความผูกพันอะไรเนี่ยมันไม่ดีมันไม่มีเลยเหรอ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละค่ะคำพูดประมาณนี้แหละที่ทำให้เขาเนี่ยนะคะรู้สึกเจ็บปวด ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะอันนี้แม่หมอก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดี ดีหรือไม่ดีมากน้อยแค่ไหนทำวีรกรรมอะไรต่างๆนานาไว้กับคุณนะคะมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเหมือนกับว่าเหมือนกับที่แม่หมอจะเคยบอกเสมอนะคะบอกทุกครั้งว่าคนเราเนี่ยนะคะมักจะ มีความมีต่อมมีต่อมความสำนึกผิดอ่ะ อยู่ในจิตใจเสมอเมื่อใดที่มันโดนกระตุ้นออกมาเงี้ย เขารู้สึกนะไม่ว่าเขาจะเป็นจริงหรือไม่จริงอย่างที่คุณพูดอะไรแบบนี้แต่เขารู้สึกนะคะมันเหมือนมันไปกระตุ้นเขาว่ามันไปกระตุ้นมันไปเหมือนแบบสะกิดในจิตใจเขาแล้วมันทำให้เขาโอบปลื้ดอะไรขึ้นมาอะไรแบบนี้โอ๊ยเจ็บปวดเหลือเกินเจ็บปวดจริงๆเลยอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็เนี่ยคือสิ่งที่แบบว่าทำให้เขารู้สึกแบบว่า ฟังจากคุณนะฟังความประชดประชันจากคุณแบบเนี้ยแล้วมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากเลยค่ะโอเคก็ประมาณนี้จ้าสำหรับชาว Random นี่เป็นยังไงกันบ้างพอฟังแล้วอ่ะใช่เรื่องราวของคุณไหมเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยนะคะเคยพูดประชดประชันเขาจริงหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าไม่ตรงกับใครนะคะก็ไม่เป็นไรนะไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมนะคะถ้าไม่ มันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ถ้าไม่ตรงกับใครอย่างเงี้ยก็ไม่แปลกอะไรมันอาจจะยังไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัวก็โอเคทักมาหาแม่หมอได้อันนั้นจะเป็นเรื่องของคุณ 100% นะจ๊ะใครอยากสมัครรายเดือนรายเดือนอะไรก็ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแม่หมอได้นะจ๊ะตลอดเลยนะมีเรื่องอะไรก็มาปรึกษาหารือกันได้ค่ะแม่หมอยินดีรับฟังนะคะแล้วก็ยินดีช่วยแก้ไขปัญหาอะไรอย่างนี้ละกันเนาะช่วยชี้แนะแนวทางเผื่อเราจะได้แบบสบายใจอะไรแบบนี้มากขึ้นเนาะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้เราพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย